เคยรู้สึกไหมว่าเรากำลังเดินไปทางไหน เหมือนมีเป้าหมายอยู่ในหัว แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ การที่เราเป้าหมายไม่ชัดเจนนะคะทุกคน มันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีทางไปนะคะทุกคน แต่มันแปลว่าเราต้องสำรวจตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ลองถามตัวเองหรือยัง ฉันชอบทำอะไร ฉันเก่งอะไร สิ่งไหนที่ทำแล้วมีความสุข เห็นไหมคะว่าเป้าหมายไม่จำเป็นต้องทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการตั้งแต่แรก แต่แบบเราค่อยๆแบบพัฒนาไปทีละขั้นทีละขั้น แค่เริ่มจากสิ่งที่เราทำจากอะไรก็ได้เล็กๆก่อน แล้วเราทำแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย เราสนุกเรามีความสุข แล้วทีเนี้ยเราก็จะค่อยๆพัฒนาไปทีละขั้นค่ะ จำไว้นะทุกคน การที่เป้าหมายของเราไม่ชัดเจนไม่ได้แปลว่าเรากำลังหลงทาง แต่มันแปลว่าเราอะต้องให้เวลาตัวเองได้ค้นหาตัวเองได้มากขึ้น ได้ค้นหาว่า เอ้ย เราชอบอะไร เราทำอะไรแล้วมีความสุข แค่เรากล้าก้าวออกมา เป้าหมายของเราก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ